ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบุญส่งแมคโครครับ ครับวันนี้ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับสำหรับแปลง4 ไร่ครับ บดอัดชั้นบนชั้นเดียวครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับจากพี่เพื่อนที่ผมเคยมาลงเนาะตอนนี้ก็จะมาถ่ายวิดีโอให้พี่เพื่อนดู ตรงนี้ก็เป็นกอไผ่ที่เราจอดรถกันอยู่ประจำนะฮะตรงนี้จะมีต้นยูคาลิปตรงกลางแล้วก็จะมีต้นมะม่วงตอนนี้เอาออกหมดแล้ว นี่ครับก็พามาดูข้างๆก็จะเป็นหน้าดินครับเดี๋ยวผมบอกเลยเป็นตรงนี้จะเป็นหน้าดิน ก็พอดี เขาให้ผมกลับมาดึง slope ให้ครับ <laughs> ก็คืองานรถบดเสร็จไปแล้วเสร็จไป2 วันแล้วแต่แมคโครเพิ่งจะมาดึง slope ให้ก็นี่เขาก็ดึง slope นี่ครับเสร็จแล้วครับดึง slope สี่ด้านอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้น นี่ครับ slope ด้านหัวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ฮะ slope เสร็จแล้ว นี่ฮะหลักอยู่นี่ครับ เสร็จแล้วพื้นที่4 ไร่ครับ4 ไร่ล้อมรอบด้วยหน้าดินครับ ตรงนี้หน้าดินไว้ปลูกต้นไม้ครับ ตรงกลางก็จะเป็นปลูกโรงงาน โกดังนะฮะนี่ครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับงานสวยๆครับตรงนี้ก็ไม่ได้บดครับ ถ้าเกิดตรงข้างๆที่บดเดี๋ยวปลูกต้นไม้ไม่ได้ครับ ก็เลยไม่ได้บด นี่ฮะท่านใดก็ ที่เข้ามาดู อยากติดต่อ ทำการถมดินหรือว่าขุดโคก หรือลอกร่องน้ำนาอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือว่ามีทีมงานของผมเองก็คือว่าเป็นFC ด้วยอะไร คือมี ทีมงานพร้อมให้บริการครับจะถมดินก็ได้อะไรก็ได้ได้หมดแหละครับก็ติดต่อมาได้ครับ 0834751044 ครับ ครับติดต่อมาได้ครับ รับงานทุกอย่างครับ งานแมคโครรับหมดแหละครับ ตอนนี้ขุดโคกนาก็รับครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนท่านใดสนใจติดต่อหรือว่า ลูกค้าท่านใดที่จะมาสอบถามเรื่อง การทำงานอะไรเงี้ยมาพูดมาคุยกันได้ครับ ราคาก็เป็นกันเองครับ ไม่ได้แพงไม่ได้อะไร เพราะเมื่อก่อนนี้ เคยมีลูกค้าถามว่ารับงานไหมผมก็ได้ปัดออกไปว่าผมไม่ได้รับงานนอก เพราะว่า ติดงานอยู่กับเสียวิทยา แต่ตอนนี้ก็ ผมก็ได้มี พี่ๆเพื่อน ที่เป็น สายรถขุด มา ในทีมงานครับ เพื่อรองรับกับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ สำหรับแบคโฮเอยถมดินเอยก็คือตอนนี้มีทีมงานครับ มี พร้อมรับงานครับ นี่ครับอันนี้ก็คือดึง slope อีกด้านนึงครับ นี่ครับนี่เสร็จงานแล้วครับ ก็จะไม่ค่อยสวยมากเพราะดินมันแห้งครับถ้าเกิดดินไม่แห้งก็จะสวยกว่านี้ นี่ครับ เรียบร้อยมาแล้วครับพี่เพื่อนงาน4 ไร่ บดอัดตรงกลางนะฮะก็วันนั้นนะครับที่ทำระดับตัดหัวเป๊กครับกระแปลงนี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยครับสองงาน โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนเพราะตอนนี้งานได้จบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะย้ายไปอีกงานหนึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายไปงานไหนเดี๋ยวมาดูกัน ยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอ ลาไปก่อนยังไงก็ ฝากพี่เพื่อนพี่เพื่อนทุกท่าน กดฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม